ก็วันนี้เป็นวันพิเศษที่มันเปิดสองแล้วก็เป็นภาพยนตร์แอปพลิเคชั่นจาก Disney และ Pixar ใน Inside Out ภาค2นะครับสำหรับใครที่ดูภาคแรก9ปีที่แล้วนะ9ปีผ่านมาเนีิย d i s n กับ p ซ x a r ก็จัดได้อีก9ก้าก็ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็ยได้มีโอกาสได้รับผมถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากเลยเพราะว่าเราผูกพันกับ Disney แต่เด็กๆนะครับก็ได้มีโอกาสแทรกเสียงของตัวละครภาษาไทยในภาคไทยนะฮะแต่ว่า ยังบอกไปได้ครับว่าเป็นตัวไหนจะเป็นสีสันให้กับตัวอซีอซร์ภาคสองน,นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นตัวไที่ดูได้ทุกเพศทุกไปแล้วก็ใครที่เ,เรียกว่าอะไรมีลูกมีพ่อแม่มีครอบครัวมีอะไรกนะ็สามารถมาดูได้หมดเลยนะจะเล่าถึงการเติบโตของไรลี่แล้วก็การจัดก,การอารมณ์ของตัวเองนะครับผมตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาแล้วมีอะไรเพิ่มขึ้น,นเด็กคนหนึ่งมากก็ฝากติดตามด้วยครับผมไอซีอาร์ภาคสองครับผม เพราะว่าเราเรารู้สึกผูกพันกับละครแล้วก็ไอ้ภาพยนตร์ภาพยนตร์อนิเมชั่นนะครับแล้วก็ตัวไ n s i d นี่ก็เป็นหนังที่แบบผมผมพูดว่าเป็นเรื่องอดับสดท้ายของดีซีเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นหนังจิตวิทยาที่สนุกแล้วก็เอามาย่อยเป็นความเข้าใจคนที่ง่ายครับแล้วก็มันมีแต่ความน่ารักมันมีแต่ความน่ารักแล้วก็ความจริงแล้วก็รู้ว่าเวลามันจะคนด,ดับทำมาเรื่องยังไงใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่ง มันมีความยาก่ายขนาดไหนยานะกับการพ่าเครืองก็ตอนไปพ่าตอนแรกก็งงว่าแบบเฮ้ยเราต้องใช้เสียงไหนวิธีการผ่าทำไงที่เขาเปิดแค่สีสัสองหนึ่งเรายังยืนตึ้นอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ทีมดิสนีย์ก็น่ารักครับก็ช่วยช่วยผ่ากันแล้วก็เอ่อก็มีทีมดิสนีย์แล้วก็ทีมผ่าอะไรก็คอยช่วยผมมาสอนเป็นเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเป็นวิชาใหม่เงี้ยเราต้องปรับเรื่องโทนเสียงหรือว่าอะไรไม่นะมันก็ อาจจะเรียกว่าจังหวะจังหวะอะไรทีนี้ว่าบนเสียงผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากหรอกครับไม่ใช่แค่แค่แค่เทสเสียงนี่เทสเทสเสีงแนะนำว่ากินไนร่าแต่พิธาแบเอาเสียงพิธาเลยนะเฮ้ยว่าไม่หรอเดี๋ยวต้องไปดูในโลงเขาายังไม่ให้ผมบอกอะไรทั้งนั้นไปดูในโลกแต่ส่วนตัวเองชอบตัวไหนว่าที่สุดในเรื่องนี้อ่ะผมชอบทุกตัวเอ่อตัวจอยก็ชอบรู้สึกว่ามันมี เอาเลยกะสีไหนชอบสือไหนจริงๆชอบสีนะแต่ก็ชอบสีเรียกเรียกตัวสบนตัวลองให้หลายๆตัว้องข้าไปได้แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สอว่าเวลาเราแบบมีอะไรเราลค่อยอองมามันจะนปการเรียนรู้มากตรงข้ามกับชิตจริงก็คือสีชมพูอยู่ได้ย เอาปากปากเลยปากเลยได้ได้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนลิซี่และก็พิซซ่านะครับฝากัาพยนตร์เรื่องนี้ไว้เลยนะครับเป็นซาวด์พากย์สองนะครับ9ปีที่รอคอยกันมาแล้วก็ภาคนี้พิเศษที่สุดเพราะว่าตัวละครสนุกนะแนะนำนะผบว่าต้องมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับดูที่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้อัดร้อแล้วก็ไม่ได้ปาดปั้งจุกจิกใจเท่าในโรงภาพยนตร์ครับ ก็ถ้าใครที่อยากดูท่าไทยก็รบกวนรบกวนลองดูนะครับแล้วก็ผมรับรองว่าสุดแน่นอนแล้วก็ลองไปเดากันนะครับว่าผมเด้่านข้ามาโนไหนแฝากด้วย Happy t r Out วันที่12อนี้วันแรกทุกโรงพยครับผมตประที่อนสวิตเซอนทสวิตที่มที่มีช็อกโกแลตที่หวาน ก็แบบมีมีคิวกันพอดีอะไรแบบไปไปเลยเพราะเราก็องทำงานด้วเป็นคู่เลยให้ไปให้ไปหลังไปเพราะ่มันเป็นจังหวะที่พอดีก็เลยแบบเอ้ยตอนตอนนี้มันก็แบบเอ้ยมันอยู่ในช่วงที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยคุณวางแผนมานานไหมคะวันที่จะมาที่น่คิวยาก คิวก็ไปไปเลยใไป,ปนนไป,ป,ปไปบนแพร่นายอ,อะไรนะไป็นแพร่เราจะไปเมืองไหนเมืองไหนไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จริงก็ช่วยกันสองคนเหลือเราหลักๆก็ผมก็อ่านแล้วก็นี่แล้วก็มาคุยกับเฟิร์ว่าเป็นไงบ้างอะไรเราอยากไปตรงนีไ้ไหมหรือตรงนี้อะไระเราชอบธรรมชาติอ,อย่างแรกเลยคือชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบเธอบบชอบอะไรไปดูควาชอบเธอ ชอบเดินชอบอนชอบอยู่ธรรมชาติชอบเสียงนะชอบเอยู่ไรเง้ยเก่งมากนะพไปเปิดคึ้นสลีได้เขาเก่งกว่าผมอีกนะไม่คือที่เคยเห็นคนร้องไห้แบบน้ำตาไหลออกกานเป็นแบบจริงหรือยังไง้เป็นยังงครัเราคือคือผมเคยเคยบอกงเขาว่าอยากเล่นนะแต่ว่าที่ผ่านมาที่เคยไปสองสามรอบก็ไม่ได้เล่นเลยแล้วก็พอเขารู้ว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่ต้องบุ๊คจริง พอกำลังจะลงเสาแล้วมีที่ว่าเปิดก็ถามตลอดเลยเล่นไหมมาถึงเล่นแม่งเล่นไหมเนี่ยมันรู้แบบเฮ้ยอยากเล่นอยากเล่นเขเล่แต่ระหว่างเดินไปที่กางเล็นท์เราก็แบบไม่ใด้เปลี่ยนสีแมแล้วซื้อตัวไปแล้วคือจริงก็กลัวแต่ว่าตอเราอยากเล่นเขาเลยยอมได้ใช่ตอนหลังเขายอมรับว่าเป็นแบบนี้ก็น่ารักไหมน่ารักน่ารัก เขาคงไม่รู้ด้วยแหละว่าตอนแรกเล่นอะไรเพราะมันไกลมากผมก็ชี้เขาดูว่ามีสุดอย่างเดียวแล้วก็ไหนๆาไัว่ใช่ตอนที่เขาไมว่าตัวนาจแบบ้เรางเงีน่ารักนรกแน้่ารัจริงเดี๋วลูกมาตอบ ที่นี่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเยอะนะที่ออกมาภาพถ่ายที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง,างนายดีนะคือแบบสนุกสนุกสนานแล้วก็ทํางานทํางานมาหนักคู่เลยก็ได้พักผ่นอนก็มันมันสนุกครับแล้วประเทศเขาก็ภูมิทัศน์อะไรก็สวยงามคนก็น่ารักแล้วก็ไปช่วงน,นี้าการกววารไปเทีย่ยวฝ่่งนี้ด้วยกันสองคนอย่านี้มันได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนายจ,จริงแล้วได้ได้รู้จักกันมากขึ้นนะมัน มันไม่ได้แบบสบายอ่ะซึ่งทุกพวกผมเลือกไปมันมันลุยมากเลยนะมันจริงๆครับพี่ถามแบบว่าทำไมเราถึงไม่เลือกไปท่องเวิ่ยวที่มันสบายกันทไม่เราต้องไปทำไมทำไมเป็นคำถามที่ดีผมก็เลยทกข้อคำถามด้วยตอนนี้ทำไมเราคือเราเราชอบอะไรที่แบบมาใช่จริงจุดที่เป็นท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเมาแล้วนาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นในภาพได้แต่เขาอยากสัมผัสที่เป็นธรรมชาติที่แบบคูมิประเทศี่มันมีจริง เอออที่แบบเออหือแบบางไรองม่ก็แบนาบมันองแง่ไม่มีมองแง่นะช่วยกันทั้งคู่แล้วก็หลงกรยเใจแล้วแบบเออหลังเรารู้สึกว่าเอ้เรากินข้าวกินอะไรแล้วแบบคิดถึงอาหารไทยเฟิ่เราจะคอยทำาให่อรักตลอดชอผมชอบไหมหรอไม่ใช่ไหลมือทต่ไหมือาใคือเราแบบจริงแล้เราเป็นคนชอบทาอาหาร อรอย่คยรจอะริงจังหวะจังหวะทอดอะไรอร่อยอะไรอร่อยอร่อยหมดแล้วเขาทำอะไรก็อร่อยหมดแล้วนี่ถึงของทอทันหรือเล่าไม่หรอกไม่หรอกอร่อยจริงเราแบบนก็จะแบบมีความแบบมั่นใจว่าถ้าเป็นไงเพาปกติเขามากินเองอะไรไไ เราคู่เฟอร์ที่พิเเฟอร์แล้วก็กลับมาก็เวอร์สัมปันเรื่องใหม่แก็คงไม่มีคิวกันอีกเดี๋ยวยิ่ต่อไปต้องเพไปไป่มไป็ไปีมไปยแไปวเไป่ยไป็นปวไปาไปับไปะไป็ไปัวไปดทไปดูแลไป็ไป่อไปไปเพไปอนไปงไปล้วปังไงลไปเมไปอวไปแลไปเไ่อวาปบอไปองแปไปอะไรนไปไปดูไปไปไภษาปูไอยู่ปล่ไปยูไป้าไปคกไปพาไผมก็โทรไปเรียกเสียงด้วยให้ไปแปม่า ตอยเที่ยวให้สบรไเขี่ยเราดว่าคนคิวคิวแต่ละคนยากมากเลย่สมาควา่ยวเรางกที่อม่เ็นเม่อมาตกคอจริงๆมันเ็เกติคนเราเจอเรื่องอารมณ์หลายหลัหลายแับเรื่องเรื่องเรื่อันแบบเออความเูก็ถได้กับทุกคนทุกใวอย่เงี้ยครับก็อยู่ที่เราจะไปหาจัการดาบม่ายไง มันมีหลากหลายแบบไปอยู่กับเพื่อนเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างงเี้ยก็บางคนก็เลือกบนโซเชียลอะไรกันแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับคนผมกคนเพื่อนเขาก็อยู่รับพายเพราะน่าเสียดายเขาก็มีเพื่อนคนทุกคนก็โอเคหลังจากนั้นเขาก็ไปเที่ยวไปอะไรเล่นางคนก็กลายไปว่าโยงว่าเออเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่อยู่บ้าน ก็ไม่ไม่มีอะไรครับกลับมาก็พูดคุยกันแล้วก็เสริมสัมาแต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรอยากคุณอยากคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมนายไม่มีอะไรก็เป็นอารมณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกคนนะผมถ้าใครอยากเข้าใจนี่มาดูาอินไซร์เอาเราเริ่มรู้สึกว่าเออเข้าใจอารมณ์ของคนคนหน้าเพื่นมีหลากหลายกดค่อยกดมกลุ่มอยู่ในหัวอย่างเงี้ยก็อย่าให้หลายคนพยายามอย่าโยงไปแบบนั้ในใช่อย่าโยงเลยครับผมอันออนี้อยู่กรุงเทพครับใช่เ,นนนนเขาก็แบบ ดีขึ้นนะผมก็ขับรตไปเยี่ยมเขาไปอะไรเขาก็โชว์บ้านเลยก็เห็นพกบแม่เพื่อนเพื่อนคออยู่ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนเขาล็อกมาก็น่ารักแต่ละักดนม่รับตดีนะใช่เขาแซแล้วยเห็นเรลห้น่ารักจริงครับน่ารักจริงจิม ทีมผมนี่ก็ไปเจอเขาที่ก็มาเล่าให้ฟังตลอดแล้วเออน,น,น่ารักน,น่ารักแน่นอนอยู่แล้วคนเราถ้าแบบทำอะไรแล้วมีความสุขก็ดีสนุกทุกทรั้งเลยะอะไร,รครับโอเคนะขอบคุณมากครับ,บ,บขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะค่ะ